ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ เป็นวันที่ 7 มกราคม 2565 เนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ เป็นมื้อที่แอดต้องลงตัวเลขแนวทางฮานอยท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนำกันทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่งลงไปแต่ของลุงอกเป็นของพ่อพรหม แอดเลยบ่ทันได้ลงสำนักอื่นต่อนะคะ ติดธุระท่านผู้ชมค่ะ ฮ้องแต่มาจากเมืองอุดรนะคะ เดี๋ยวแอดสิสรุปให้ทุกท่านทุกคนได้รู้จักนำกันทุกสำนักเนาะค่ะเนาะ เป็นการสรุปฮานอยทุกสำนักให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟัง อาจจะทันเฉพาะกิจหรืออาจจะบ่ทันก็ได้เนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมกะทันอันใดก็เบิ่งอันนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าอยู่ในกลุ่มแอดเอาลงให้เบิดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ล่ะแอดถึงอยากให้ท่านผู้ชมมาเข้ากลุ่มเนาะค่ะเนาะ มื้อใดแอดติดธุระแอดก็เอาลงในกลุ่มไลน์เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ว่าตัวเลขแนวทางฮานอยของแต่ละสำนักสิเป็นตัวใด สิมักบ่ อาจารย์ใดแน่เนาะค่ะเนาะ เอาไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ กะเท่าที่เห็น เท่าที่เอาเขียนให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำเดี๋ยวนี้ก็มีสำนักของลุงหมาน สำนักของอาจารย์สมยศ ของลุงทรง ของอาจารย์ตองหก ของเซียน 179 ของพ่อพรหมเนาะค่ะเนาะ เอาไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ว่าตัวเลขแนวทางสิเป็นตัวใด ดูด้วยกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำนักแรกคือเป็นสำนักของลุงทรงเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางฮานอยของวันที่ 7 มกราคม 2565 นี่ ท่านผู้ชมที่เข้ามาพบเจอคลิปนี้ก็ขอให้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไปในเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพื่อจะได้ให้ท่านพี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง จากจังหวัดอื่น อำเภออื่น จากหม่องอื่น หรือต่างประเทศ เพิ่นได้เข้ามารู้จักฮานอยนำกันในช่องของเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่สนับสนุน แล้วก็ที่แชร์ไป ที่ดูแลกันมาตลอดค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาชมนำกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชม ถ้าเฮ็ดการบ้านก็คือแคปหน้าจอไปเฮ็ดการบ้านเลยเนาะค่ะเนาะ สำนักแรกของลุงทรงค่ะ ลุงทรงบอกว่าเล่นทั้งสามนอยเลยนะคะ พิเศษ ปกติ VIP ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ลุงทรงให้วิ่งรูดที่ 3 8 4 บนล่างนะคะ ตัวเลขหน่อยตัวอีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะ 34 43 33 42 24 แค่นี้เอง เลขสามตัว 834 134 634 534 เนาะค่ะเนาะ ส่วนของลุงหมาน ลุงหมานก็หน่อยสุดคือกัน เด่น 9 8 7 2 1 รูดที่ 2 กับ 1 ตัวเลขที่จะจับคู่ให้มี 29 19 28 18 27 17 แล้วก็ 16 นะคะ กลับด้วยนะคะ อันนี้คือสำนักของลุงหมานเนาะค่ะเนาะ เอาต่อไปเลยค่ะ แคปหน้าจอเลยก็ได้ค่ะ ต่อไปเป็นของอาจารย์ตองหก อาจารย์ตองหกมีเลข3ตัวพร้อมก็เลยดูหลายจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมคะอาจารย์ตองหกเมื่อวานนี้เขาเฉพาะกิจแต่ว่าอย่างอื่นบ่เข้าเนาะค่ะเนาะ เมื่อนี้ให้เด่นที่01467นะคะ ตัวเลขแนวทาง2ตัวเพิ่นให้01 04 06 66 14 16 17 77 46 47แล้วก็67เนาะค่ะเนาะ เลข3ตัว014 016 017 046 047 067 146 147 467นะคะ อาจารย์ตองหกบอกว่าวิ่ง7ตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ วิ่ง7ตัวเดียว ตรงกันกับของอาจารย์สมยศอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะอาจารย์สมยศบอกว่าวิ่งรูด7กับ9เด้ออันนี้เป็นชุดแก้มือเพิ่นวางสันเด้ค่ะ ชุดแก้มือเนาะค่ะเนาะ ชุดแก้มือเลข3ตัว874 869นะคะ เลข2ตัว74 73เน้น78เบา69เน้น49เบา39เน้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางที่มีความคล้ายคลึงกันคือ47 47 74ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวใดอีก47 74นี่ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาความคล้ายคลึงนี่ตัวเดียวโอเคต่อไปค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต่อไปเป็นตัวเลขแนวทางของเซียน179 179เซียน179ว่านเขาไปหลายน้อยอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เมื่อนี้เพิ่นให้มาวิ่งลูดที่21603บนล่างนะคะเพิ่นบอกว่าจังสันนะคะ มี201062 211363 231464 241565 251667นะคะอันนี้คือตัวเลขแนวทางของเซียน179เซียน179จะเข้า อย่างหน่อยๆ2น้อยทุกมือค่ะท่านผู้ชมค่ะ ราคาก็สิเป็นน้อยพิเศษ น้อยปกติ ราคาก็สิเป็นน้อย พิเศษกับ VIP ราคาก็สิเป็นปกติกับ VIP สิประมาณนี้นะคะ อันนี้ของลุงทรงเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เข้าพิเศษแล้วก็เข้าลาวพร้อม เพราะว่าสามารถเล่นลาวเข้าอีหลีเนี่ย เข้าลาวได้เสย งวดหน้าตามต่อท่านผู้ชมค่ะ เอาต่อไป เป็นฮานอยของพ่อพรหมค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นฮานอยของพ่อพรหมเนาะค่ะเนาะ ปิดข้างนี้ไว้ก่อน เป็นฮานอยของพ่อพรหม พ่อพรหมบอกว่าวิ่งรูดที่ 7 8 9 0 1 ตัวประกบมี 2 3 4 5 6 เพิ่นจับคู่ให้มี 72 82 92 73 83 93 74 84 94 75 85 95 76 86 96 พ่อพรหมบอกว่าเน้นปกติ แต่ว่าเล่นได้เทิงเบิดเทิงสี่หน่วยล่ะ แต่ว่าเพิ่นเน้นปกติ ปกติให้เน้นตัวนี้เด้อ เพิ่นว่า 82 83 84 85 86 92 93 94 95 96 เน้นแฮงที่สุดคือ 84 94 86 96 เนาะค่ะเนาะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมนะคะ มีสำนักของพ่อพรหม มีของเซียน 179 มีของอาจารย์สมยศ มีอาจารย์ตองหก ลุงหมาน ลุงทรง นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความมาดปรารถนา เจอแต่สิ่งดีๆ มีโชคเนาะค่ะเนาะ ให้รวยตลอดปีใหม่ 2566 เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ